ดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีท่านนี้ครับพร้อมกับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศจังหวัดจันทบุรีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจันทบุรีร่วมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาห้องเรียนกีฬาสู่ความเป็นเลิศของจังหวัดจันทบุรี ขณะที่โรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีก็มีความพร้อมครับในด้านอาคารสถานที่ทั้งสนามฟุตบอลมาตรฐานสนามมวยก็มีครับอาคารฝึกสอนกีฬาสนุกเกอร์เทควันโดและก็ได้รับการสนับสนุนจากครูผู้ฝึกสอนด้านชนิดกีฬาต่างๆจากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี โดยตั้งเป้าปี 2565 นะครับทางโรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนห้องเรียนกีฬาได้ 3 ห้องเรียน รวมแล้วเนี่ยมีนักเรียน 81 คนโดยจัดหลักสูตรรวมทั้งกระบวนการเรียนรู้การวัดและประเมินผลที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาด้านวิชาการและกีฬาควบคู่กันไปอย่างเหมาะสมครับโดยมีการจัดตารางเรียนเทียบเท่าหน่วยกิตให้ครบถ้วนตามเกณฑ์การจบหลักสูตร ในพิธีลงบันทึกข้อตกลงความร่วมมือครั้งนี้ครับก็มีกลุ่มนักเรียนห้องเรียนกีฬาพร้อมกับผู้ปกครองมาร่วมนะครับโดยมีความเชื่อมั่นว่าอนาคตด้านกีฬาเนี่ยจะช่วยพัฒนาบุตรหลานให้มีอนาคตที่ดีได้แล้วก็มีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงานด้านการกีฬาได้ด้วยและถึงแม้ว่าการเรียนด้านวิชาการ ควบคู่กับการฝึกฝนทักษะด้านกีฬาไปด้วยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่นักเรียนก็ต้องมีความอดทนนะครับที่จะต้อง ได้ทำทั้ง2กิจกรรมและก็ต้องทำให้ดีที่สุดก็นับว่าโชคดีมากนะครับที่โรงเรียนเปิดหลักสูตรที่ถือว่าเปิดโอกาสให้เยาวชนได้ใกล้ชิดกับความฝันกับการเป็นนักกีฬามืออาชีพมากยิ่งขึ้นครับที่โรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี
ต้องยอมรับนะครับว่า เหนืออื่นใดในชีวิตของการเรียนเนี่ยเขาก็มุ่งหวังความเป็นเลิศแต่ว่าถ้าลูกหลานเราไม่สามารถสู่ความเป็นเลิศได้เนี่ยก็เชิญชวนให้มาสู่ในเรื่องของสายกีฬาคือโรงเรียนที่เปิดให้เป็นสายกีฬา อันเนี้ยจะสามารถส่งเสริมลูกหลานเราที่ไปสู่มหาลัยได้นะครับเพราะว่า หลายท่านของคณาจารย์เนี่ยหลายโรงเรียนเนี่ยก็พยายามที่จะเปิดกว้างเรื่องนี้แล้วลูกหลานเราสามารถไปสู่มหาลัยที่เขาต้องการได้มีหลายมหาลัยนะครับที่มาจองตัวนักกีฬาของสมาคมกีฬาเนี่ย หลายๆโรงเรียนเนี่ยเข้าจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์มหิดลนะครับแล้วก็รังสิตม.กรุงเทพเนี่ยหลายสถาบันมากเพราะว่าเขามุ่งเน้นเรื่องการแข่งขันของมหาลัยกีฬามหาลัย